สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้พามาชมรถไถรุ่น L5018 นะครับ รถพื้นฐานก็เป็นรถไร่นะครับ สีภายนอก ฝากระโปรงเป็นสีเดิมนะครับ สติกเกอร์ต่างๆก็ยังอยู่ครบถ้วน ชุดคันเกียร์ก็ เดินหน้าถอยหลังยังแน่นดีครับ สีตัวก็จะเป็นสีเดิมนะครับ สีเทาเดิม คลัตช์มีตัดแล้วนะฮะ เครื่องสีเดิมครับ คานหน้าสีเดิมมีเปลี่ยนสีล้อหน้านะครับ ยางหน้าหลังเป็นยางใหม่ทั้งหมดนะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวาจะมีเก็บสีนะครับ ตรงรอยถลอกเบาะหุ้มใหม่ แล้วก็จะมีเก็บสีคานล่างนะครับ ด้านท้าย ซีลล้อซ้ายขวาเจ้าของเดิมเขามีเปลี่ยนนะครับ ฝาบนยังไม่เคยเปิด ก็จะมีเก็บสีเทาบางๆนิดหน่อยนะครับ แต่รถไม่ได้ลงนาน้ำจะไม่มีสนิมตรงโครงหลังคานะครับ โดยทั่วไปก็ถือว่ารถก็สภาพสมบูรณ์ดี พวกนี้สีเดิมๆหมดนะครับ เครื่องมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ เครื่องไม่เคยแกะนะครับ ด้านนี้มีเปลี่ยนซีลล้อหน้านะครับ ไอ้ที่ผมบอกว่าเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรก็คือเรื่องปกติสำหรับรถที่มีอายุการใช้งานนะครับ ไม่ใช่เรื่องแปลก เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ น้ำหนัก บังคับเลี้ยวซ้ายขวาปกตินะครับ ไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกก็ปกติครับ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายไม่หอน รถคันนี้ก็จะมีเก็บ ภายนอกนะครับ พื้นฐานรถระบบ เครื่องยนต์ ระบบการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าปกติมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็จะเก็บภายนอกเก็บรั่วซึมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ารถใช้งานมีอายุการใช้งานก็แน่นอนครับ รั่วซึมมีเป็นเรื่องปกติ คันนี้มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันหน้าแล้วก็ผานบุกเบิก ราคา 489,000 บาท ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 0634539224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ